สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อัปเกรดไปเยอะใช่ไหมเราวันเนี้ย
เออสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อันอามี
ดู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 
พอ
อูมามิ
อ่ะสวัสดีครับวันนี้
ฮะ มึงว่ามีอะไร
ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราไหมตั้งแต่คลิปแรกตอนนี้นะฮะเอิร์ธรายงานมาสิว่าเราทำอะไรกันไปบ้างเนี่ย
เรา อืม คลิปนี้เราเปลี่ยนไปเยอะเลยว่ามาตามมา อันนี้ก็คือบ้านเราที่ทำจากคลิปที่แล้วนะซึ่งก็ทุกคนก็ยังไม่ดูหรอกเพราะยังไม่ลง
มาคนก็ต้องดูกันแล้วสิเพราะว่า <laughs> มันต้องลงเออ
เออใช่ใช่เขาต้องดูกันแล้วเออเขาต้องดูกันแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่ลงไงตอนที่เราอัดคลิปนี้อยู่
นี่นะครับทุกคนเราตอนนี้เราได้ทำหมู่บ้านอะไร
เออ ใช่เราก็ไปขนมาจากหมู่บ้านตรงนู้น สองตัวแล้วดูตอนนี้สิ เป็นล้านตัวแล้ว
นี่นะครับโกเลมก็คือเต็มบ้านเราเลย
โอเคแล้ว ใช่ แล้วเราก็นี่
และ
มีฟาร์มแกะหลากสีที่เพื่อนเราทำ
นี่ฟาร์มแกะหลากสีจากส้มนะครับ
เออ
แล้วก็มี
เออ แล้วก็
แกะหลง
ไม่มีอะไร ใช่แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ก็มีที่ enchant ไปแล้ว นะจากที่คลิปนั้นนะคลิปที่สามวะที่เดินสำรวจโลกแล้วก็ไปขุดลาวามาทำ
ใช่
enchant ไปขุด obsidian แล้วอันนี้ก็คือประตูนรกเรา
ลาวา
รอ EP ถัดๆไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมีคาเฟ่แมว
มีแล้ว
อันนี้ก็มีนี่มีเราเลี้ยงม้าด้วยนะเราเจอม้ากระดูกเลยเราเล่นกันสักพักแล้วฟ้าผ่าลงมากลายเป็นม้า ดูขี่เป็น skeleton แล้วก็จับมันมา
ใช่ ใช่แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
เฮ้ยแล้วฟาร์มแมวไม่แมวเหลือแค่นี้วะอันนี้ก็คือฟาร์มแมวที่เพื่อนผมทำนะเพื่อนเราทำใช่ไหมบีม
ฟ้า ฟ้ามันผ่าลงมาไง
แมวโดนฟ้าผ่า
แมวโดนฟ้าผ่า
แมวโดนฟ้าผ่าก็เหลือแค่นี้
ใช่ ในคลิปนี้มีใครมั่งมีเรา
เออ
มีผมนะครับมีเอิร์ธแล้วก็มีแพทนะครับแพททำอะไรอ่ะ
ใช่ แพทกำลังตัดไม้แพทตัดให้หมดต้นนะอย่าเหมือนไอ้บีมนะแพท
ต้นไม้ ใช่ บีมมันไม่รักธรรมชาติ
ใช่ เออแล้วนี่ก็เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ทำไมไม่ถามไอ้พลอยอะ
ยังไม่หมด
ไปไหนกันแล้ว
นี่มาดูนะ
นี่ อันนี้ อันนี้เพื่อนทำ
อันนี้เป็นฟาร์มของแพทนะครับ
เนี่ย
ฟาร์มเราเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาทำกันใหม่ใน EP หน้านะจะมา ทำให้มัน อัตโนมัติอันนี้แพททำแพทอยากทำแพทเคยทำ
<laughs>
ไปวันนี้เราทำอะไรกันเอิร์ธ
เป็น farmer
วันนี้ เราจะมา ทำฟาร์ม iron golem ทำฟาร์มเหล็กเพราะว่า ตรงนี้มันเยอะซะเหลือเกิน เฮ้ยไอบีม
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
อืม
นี่นะนี่ก็คือฟาร์ม อันนี้ของเรา เห็นไหมว่า iron golem มันเกิดข้างในแล้วมันก็เอาออกไม่ได้เนี่ยออกไม่ได้
ทำไมมันโกเลมหลายตัวจัง
เราก็เลย ก็ฟาร์มมันคนมันเยอะไง ทีนี้เราก็เลยจะมาทำฟาร์ม iron golem กันอย่างแรกเราต้องไปนรกก่อนไปตัดไม้นรก
ไป เอ้ยเดี๋ยวนี้เอาของไปเก็บก่อน
เออ
เพิ่มเชฟ เราไปไงอ่ะ
มึงออกมายัง
ออกมาแล้ว
แต่กูยังไม่เห็นมึงเลย
เลิกปลอม
ตัดละ มึงยังไม่มาไอ้เหี้ย ก็เจอละ จู่ก็ว้าใส่หน้ากู
นี่วับใส่หน้าสัตว์ด้วย
อืม
เรื่องจริง
ต้องฟันสักที
เอออันนี้เราก็บอกคุณดูกันว่าเรามากันแล้ว
ใช่เรามาสำรวจกันใกล้ๆ
มากันแล้วนิดนึง นิดนึงใช่
เพื่อทำทางไปหาหมู่บ้านตรงนู้น
ใช่
คนดูก็คือสี่คนแพทบีมส้มเอิร์ธสี่คน
น้ำส้มเอิร์ธ บางครั้งอาจจะมีไอ้ไนท์
ใช่
ไนท์คือ สมาชิกลับนะครับที่ยังไม่ออกมา
ใช่
เดี๋ยวไนท์จะมาเป็นคอนเทนต์ที่เห็นหน้าค่าตาพวกเราซึ่งเราคิดคอนเทนต์ไว้แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้บอกว่าคือ
ไอ้บีม
ทำไม
คอนเทนต์อะไร
ได้ทอดเอาไหม
เฮ้อ
โอ้ยไม่ได้มาเหมือนกัน
ที่หายแล้วกูว่าหลง
มีอยู่16อัน
ได้ได้ได้ปักห่างๆนี่ปักนี่เลย นี่เราเดินตามพอดเก่าไปก่อนไหม
ไปเลย
เดินไปอย่างนี้ก่อน เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เฮ้ยไปขุดกองอื่นกองแล้ว
อืม
เราต้องใช้คอร์สในการทำด้วยนะ เออ
คอร์สคืออะไร
ก็นี่ไงที่ขุดกัน
โอ้ที่บ้านเพียบ
เออมีเป็นบล็อก
มันเป็น มันมีแต่เป็นบล็อกไงเราต้องใช้เป็นอัน
เอามันกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้หรอเป็นบล็อกอะ
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ได้สิ
น่าจะได้นะ
ไม่ที่เรามีเป็นบล็อกมันคือขนาดนั้น โอ้แกง
ก็คือ
บล็อกคอร์ส
ฉันหมด
คอร์สเนี่ยคอร์สมันคือคอร์ส
บล็อกคอร์สเนี่ย
ไม่ใช่มันคืออันสีทองไม่ใช่เหรอ
มันคือคอร์ส
ไม่ใช่ แต่คอร์สบล็อกสีขาวอะ
อย่าเถียงสินี่เป็นคนครับจะมาสร้างบ้าน
พอแล้วพอแล้วไอ้บีมระวังตกไปข้างล่างไป หานะมึงเฮ้ยนู่นไงเราเจอป่าแล้วไงฝั่งนู้นไง
ไหนว่ากูยังไม่เจอป่านั่นคือป่าเหรอ
เนี่ย
จะเจอก็เจอเจอง่ายง่าย
ใช่
ป่าคอส
กว่าจะเจอก็เจอง่ายนี่เบียร์มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้
ไป
นี่เอาอย่างนี้ปักตามสูตรกูมาเลย นั่นเดี๋ยว โบ โบโอเคปักไปเฮ้ยระวัง piglin นะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หมวกทองมา มันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ตัวอะไรอะ Piglin คืออะไร
นี่ไงไอตัวที่มันจะฆ่าเราไง
ตัวไหนอะ
โอ้
ที่มันถือหน้าไม้เหรอ
ใช่โอ้โอ้แล้วเรารีบตัดต้นไม้แล้วเราก็รีบไป
<laughs> เฮ้ยไม่มีขวานอะ
ไอ้เหี้ยนี่กูบอกให้มันจะมาตัดไม้มึงก็ไม่เอาขวานมา
นี่มีบีมเอาไป แต่มันจะหมดแล้ว มีสองอัน
ระวังระวัง
เฮ้ยกูก็มีนี่หว่า อยู่ในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม้ไหนอะโอ้ยอันนี้ใช่ไม้ปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเสียงใครใครใครยิงใครยิงใครยิงอะไร
Piglin Piglin Piglin
เฉียวหน้าเลย
ไหนอันไหนคือไม้อะเอิร์ธ
ไม้ก็คือไม้มึงก็ดู
เออดู ดูไม่ออก
มึงก็น่าจะดูออกมั้งอะไรเป็นไม้อ่ะ
ไอ้สีส้มๆเนี่ยเหรอไม่ใช่ อันไหนวะ
อันนี้มันใบ
อันไหนอะ
บีมีโล่ไหม
ไม่มี
โหมีเหี้ยอะไรมั้งเนี่ย
อ๋อนี่ไงข้างล่างตรงไหนคือต้นวะ ไอ้ส้มๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้แดงๆเนี่ยคือต้น
เอาเหรอคุณนึกว่าดินนะนี่
ใบมัน
ไม่ใช่สีเทาไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือใบมัน
เนี่ย
ไปเจอ piglin เงี้ย
ไหนวะแพทอันไหนอะ
เนี่ยสีแบบเลือดสีเลือดเลือดน่ะอุ้ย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 หมูหมูหมูอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงไปข้ามเถอะลงไปข้ามเลย
อุ้ย
อิม
เหี้ย
เราระวังมันยิงตกนะ
ไป ไป
ไป
ก็เจ็บ
โทษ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 
มันยิงมาจากทางไหนวะ
ทางขวา
นี่ต่างหากเขาเรียกว่าไม้เนี่ย
ก็ใช่ไงก็เนี่ยคือไม้
มึงบอกที่อะไร
กูก็หมายถึงอันนี้นะ
มันนึกว่าสีแดง
แดง
ไอบีมันนึกว่าสีแดง
มึงอะนึกไปมึงอะนึกไปเองแล้วก็มาโวยวาย พูดไอ้นี่ไปด้วยนะ
อุ้ยมันไม้แก้วมันไม้แก้ว
พูดสีไปด้วยก็ดีนะมันสวยดี
ไม้แก้ว บีมทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายอยู่ข้างล่างมันกำลังปีนขึ้นมา
ๆไหนวะ
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างน่ะเนี่ยเห็นไหมมีใครเห็นปะน่ะ
เรียบร้อยตายไปซะเจอดาบน็อกแบ็กกูเข้าไป
เออ
ของละ
ทีเดียว
นี่นี่นี่
เทพมากนะทุกคนเพราะว่าเราไปทำการ enchant กับ NPC มา
อุ้ยนู่นเต็มเลยน่ะ มันเดือดเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังไม่เห็น
โอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
บีมึงไปให้มันเห็นทำไมกูซ่าหนี
โอ้ มันเห็นฉันแล้ว โอ้ my god
ไหน
ไปละไปละ โอ้โหข้างบนก็มี
ตอนนี้ได้คนได้ ตอนนี้ได้คนละเท่าไหร่แล้ว
ข้างบนก็มี
สอง
นี่ได้6เอง
กูจัดการเอง
เอ้ยนี่ได้17
โล นี่ได้ 13
อยู่ข้างบนอีกสองตัว
กูตีมกระเด็นตกหมดแล้ว
ติถ้าเกิดว่าเดินขึ้นมาก็มีอีกตัวหนึ่ง
ทำไมเราไม่ใส่หมวกทองกันนะ
ลืม
เราลืม เลยเรามาสร้างตรงนี้ เนี่ย ลงมาตรงริมแม่น้ำที่มันมีหินอะ
ตรงไหนวะ
บ้านนี่อ่ะ
ที่แพทเคยมาสร้างมันมา
อ๋อบ้านริมน้ำเหรอ
อืม
ใช่
อ๋อโอเค
เยื้องๆหน่อย ไม่ได้ตรงขนาดนั้น
แล้วเราจะได้เยอะไหมฟาร์มหินอะ
ฟาร์มเหล็ก
ได้ฟาร์มเหล็กอะ
มันก็ได้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เท่ากับ
เยอะถ้าเราก็ทำได้หลายฟาร์มไง
โอ้ แล้วเหล็กมันจะมาจากไหนวะ ก่อกำเนิดเกิดตัวเองเหรอ
มาจากโกเลมไหมเหรอ
โกเลมมันจะมาเดินแถวๆนี้เหรอ
เออว่ะ
ไหนวะไอเอิร์ธอะ พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ได้ยิน
โอเคมาเราจะมาเริ่มสร้างกันเลย
มา
อย่างแรกเราก็ต้องขุดดินเอาก่อน
เฮ้ยแล้วไม้กูไปไหนหมดวะ
ถางพื้นที่ ไอ้เหี้ยนี่อย่าบอกนะไปขุดแล้วเอาไปทิ้งหมดอ่ะ
ไปกันซอมบี้
ใช่เหรอ
แพทช่วยถางหน้าดินหน่อย
อ๋อไม้นี่เอาไว้บ้านเปล่าวะ
เฮ้ยเราต้องใช้ซอมบี้ด้วยนะ
อ่ะ
หนึ่งตัวต่อหนึ่งฟาร์ม ไอบีมจะทำหน้าที่อะไรไอบีมไปหาซอมบี้ก็ได้เดี๋ยวกู
แล้วจะล่อมาไงอ่ะ
ทำแหละ furnace ทิ้งไว้ มึงให้มันเดินตามมาดิมันเห็นหน้ามึงมันก็เดินตามมาละ
โอ้ เอาทอไปก่อน
นู่นน่ะบีม
แพทกลับไปเอา name tag ที่บ้านให้หน่อย มันต้องมี name tag
แพทไปดูไม้ด้วยนะนี่เหมือนตัดไม้แล้วเอาใส่นั้นไว้
ไอบีมเอาท็อตมาให้หน่อยปักท็อตแถวนี้ให้รอบ
เอาไป
นี่ขุดหลุมละ
อยู่ไหนวะเนี่ยแท็ก มีสองอัน
อ่ะ
ครับไม่ใช้อะไรบ้าง
ไอบีม ทำไม่ได้
อ้าวมีสองอันนี้
เอาไอ้นี่ไปซื้อดิ เอ็มมาลอเดี๋ยวนี้ไปซื้อเองแพทเอามาก่อนสองอัน บีมเห็นรูไหม
นะ
รอบมันลงรู
ไหนวะลู
นี่
มา
ไปที่มันไม่เดินลงรูเว้ยมึงต้องมาข้างหลังรูนี่เดินมาหลังรูนี่ เออเอาพอแล้วมันเดินมามึงก็ตีมันลงไป
เอาเอิร์ธกูตกเอง
เอาตกไปเองสิ เย้ย
เรากูขึ้นก่อน
พอนั้นเราใช้2ตัวพอเราจะทำให้ผู้ชมดูแค่2ฟาร์ม
ไม่ให้มันลงมานี่สิ
กูฆ่าไปแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เราจะทำให้ผู้ชมดูแค่2ฟาร์ม ที่เหลือมึงฆ่าแม่งหมด
มาเริ่มเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปทำนอกรอบไง
เออแล้วกูจะทิ้งทำไมวะ เออ เฮีย โอ้ยซอมบี้ตัวนี้เท่จ้าบ
อุ๊ย
นะเออทำอะไร
กำลังอุดรูที่มึงเคยสร้างไว้กับ creeper อยู่เนี่ย
กำลังรักกูกับ creeper
อุ้ย
หลังรัก
เหี้ยจะตายจะตายจะตาย
กูมาช่วยแล้ว
คีเปอร์
ช่วยเรา creeper
แพทค่าหน่อย
โอ้ my god
ตัวกูไม่มีตีเหี้ยอะไรเนี่ย มาโอเค เราเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะเราจะ ต่อตัวขึ้นไป10บล็อกไอบีมไปสร้าง เดี๋ยวนับบล็อกก่อน กูสร้างตรงนี้อันนึง
สร้างอะไรอ่ะ แล้วต่อตัวทำไม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กูต้องตอบปะ
เฮ้ มึงไม่ต้องต่อมึงไปเอาเตียงมาให้กูหน่อย แพทให้แพทไปเอามาไหนแพทก็ไปแล้ว
เอากี่อัน
เอา6อัน
โห
คราฟเองหรือว่าไปขุดจากไหน เอาของ NPC ได้ไหม
ครับเอง ครับใหม่ ตรงไหนคือรูวะ ตรงนี้ดูกัน ตรงนี้ด้วย
รูอะไรอะรูเยิบ
นี่ไงเอาไว้วางแสงอย่างนี้ จากนั้นเราก็วางข้างๆตรงนี้ไปดูคลิปชาวบ้านมาเรามาสร้างตาม เราไม่มีปัญญาคิดอะไรตรงนี้หรอก
เออ
เออ อะไรอย่างงี้
นี่ครับเราก็ดูมันสร้างไป สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
1 1 2 1แล้วก็ตรงนี้ นี้ แล้วก็ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ดิมรอบเดินขึ้นมาดิ อ๋อ
กูขุดเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง
อ่ะ
เราทำทางก่อน โอ้โหที่ขุด
ขุดแล้วนะ
แป๊บนึง
ขุดแล้วนะ
เป็นทำไมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ เออทำ เดี๋ยวกูกั้นก่อน เดี๋ยวมันมาแล้วมัน อันนี้
โอ้อะไรเนี่ย
ว้าว อย่างกระจุดชมวิว
สวัสดีแพท
บีมไปรอมา
เอาเลยนะ
โอเคไว้ก่อนที่จะขึ้น
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
<laughs> ติดหิน โอ๊ย
แพทจะขีด ไอ้นี่ให้มันติดขีดทำไม
ขี้เกียจขี้เกียจลง
ไหนอะเอิร์ธ มันอยู่อ่ะไหนบอกมึงมีสองตัว
ทำไมอ่ะ
อีกตัวไปไหนอะ
มันหายดิมัน respawn
มาเลยหนู
แพทเอาเตียงมาให้นี่หน่อย
ขึ้นมา ฮึบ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  เอิร์ธมันกำลังไป
บันไดก็ บันไดอันนี้ก็มีไม่ขึ้น
เอ้ยมันตีกู
ไม่ไอ้บีม รอซอมบี้ไง
อ๋อ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ กูไม่ยอมให้มึงตีกูอีกขาด
แพทออกมาแพทออกมาแพทลงไปแพทลงไปก่อนบีมอย่าพึ่งนะบี
อ๋อเฮ้ยจะลงยังไงครับเนี่ย
มออกไปดิไอ้บีมอย่ามานี่ก่อนกลับมากลับมากลับ
อะไร
บีมลงมา
มา
อ้าว
สวย
เวอร์
นี่เรียบร้อย
มีบันไดก็ไม่บอก
<laughs>
โอเคได้ละ
พูดก่อน
เนี่ยเตียง
ไอ้บีมเอาทอสไว้หน่อย
หมดแล้ว
ไม่เป็นไร กูมีแสงอยู่ ต่อไปเนี่ยงานยากเว้ย ต่อไปคือ
เอาบีมขึ้นมาเก็บเตียงหมดเลย
อ่ะ เอาอะ
เอาดูดเข้าหาตัวเองหมดแล้ว
เอามาเอาวางไว้3เตียงก่อน
โอ้ยเอาวางเลย
นี่มาเอาไม้กูไม้กู ไม่ใช่วางอย่างนี้ ลงทุกคนลงไปก่อนทุกคนลงไปก่อน เราจะปิดแล้ว โอเค วันนี้เราต้องเอานี้วางไอ้บีม
อะไร
วางอย่างนี้
เอาอะไรวาง
วางอย่างนี้ โบโบโบ
คืออะไรเนี่ย มึงวางอะไรของมึงอะ
วางประตูเดี๋ยววางมึงทุบตรงมุมออกดิเออบีมแรกเปิดประตูทุกอัน
ทำไมอ่ะ
เออไปดูเข้ามาเขาทำแบบนี้ก็ทำตามเขาไปเถอะ
แล้วทำไมฝั่ง
มึงเห็นอันตรงมุมมึงเห็นอันตรงมุมแม่บีมทุบออก เปลืองเปลือง ตรงมุมอะเปลือง
เห็นอะไรตรงมุมวะ
เอาเหี้ย เลย
ลงได้ไหมเนี่ย ตกมะเนี่ยกูอะ
ได้ มึงก็ลงทางนี้สิ ลงทางที่มึงขึ้นนะสิ
เอ้ากูจะตก
เฮ้ยลงแล้ว จากนั้น ตรงไหน แพทเอา copper มายัง
มาแล้ว
เอากล่องมาด้วย แพทขึ้นไปได้ไปทำไมแพทต้องขึ้นทางดินนี่
เอากล้องเหรอหรือเอาอะไรนะ
เดี๋ยวนี้ไปลงไปคาบกล่องอะแพท เราต้องการเอา copper มา แพทตามมา
เอาออกไปเนี่ย เอาไปเข้าทางน้ำไปละ
มา ของเต็มอะแพท ไอ้เฮียมึงจะขู่เฮียหนาไว้สัตว์ บีมจะตกไปนะ
ฉันง่วงมากนะ
พูดกันนะ กูบอกจะตกลงไปไง
กูยังไม่ทำอะไรกูยืนอยู่เฉย
เอาของก่อนแล้วกันหนึ่งสองเฮ้ยอันน่าปิด อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ copper วาง อย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยวางผิด เอาให้ของขึ้น
ๆวะ
กูบอกว่าไงนะบีม
ฮะ
กูบอกว่าไงนะ
บอกอะไรห้ามตก
อืม
แล้วลงไปทำอะไร
ผิดพลาดเทคนิค
เอิร์ธ
ไอ้บีม
ขึ้นไปด้วย
ทุบกระจกอ่ะ เอากระโดดพร้อมกันกระโดดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามกระโดด
เอาไปหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
เหี้ย
สองสามกระโดด
มึงลงไปไปมึงลงไปข้างล่างไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ไป
กระโดด กระโดดแมวกูกระโดดอยู่
ทีม มึงลงไปข้างล่างแล้วไป
แมว
ลงไป
กูกระโดดอยู่เฮ้ย
ลงไป
จะตก
ลงไป
กระโดดนับหนึ่งสองสามพร้อมกัน
มันขึ้นไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
มึงลงไป
มา เราต้องทำให้สำเร็จเอิร์ธ
มึงลงไปกูจะอูด
หนึ่ง สองสามกระโดดละ
หลบ
เออเออ
หลบมึงกระโดด มึงขึ้นไปแล้วกระโดด
ไหน
กระโดด อืม
หนึ่งสอง
ไอ้บีมมึงเดินออกมาดิเดินออกมาดิ บล็อกมันหายไปแล้วโดดมา เออมาขึ้นอย่างงี้มาเดินมา ขึ้นมาอย่างงี้ เออกูจะอุดฝั่งนู้น จะตกลงไปอีกนะสัส ใช่ไหม
เอ้ยกูขึ้นได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่คืออะไร
โอเค แพททำไมน้ำมีสามถังอะ
อืม
ก็มีสี่
ได้ไปสี่นะ
มองผิดมองผิดขอโทษ หลบดิบีม
โอ้จะตกไหม เออเล่นน้ำเล่นน้ำ
อ่า ตรงนี้ก็ ไม่เห็นซ้อมนี่
เราจับไปแค่สองตัวแล้วทำให้มันออกลูกไม่ได้เหรอ
โหบีม มึงก็แค่สามตัวมึงจะรอให้มันออกลูกอีกเหรอ
แป๊บเดียวนะ
บีม ไอตัวนี้ไอตัวที่มันไม่ทำงานอะ
จับไงอะ
เอาตัวที่ไม่ มึงก็ดันมาใส่รถไฟ เอารถไฟมาหามัน เอาตัวที่ไม่ทำงานเนี่ย
ไง
ได้ละหนึ่ง ได้ยังบีม
อย่าง ดันไปฮะ
เรียบร้อยอีกตัวนึง
เย่ ดันบ้า ดันบ้า ดันบ้า
นี่ไง โอ้เรียบร้อยครบละ
ดันบ้า เอ้ยเปิดประตูดิ
แป๊บนึง
เออเร็วๆไหลออกแล้ว กระโดดหนึ่งที
มึงออกไปก่อนออกไปก่อน นี่ระวังอันนี้กันไว้โป๊ะเออมันจะไม่ออก คอยถูก อุ้ยโทษ รอยจากนั้นเราก็ นี่เรียบร้อยหนึ่งอัน
เย้
รอดูผลผลิตไหมรอดูผลผลิตไหม
ไป
ลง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  เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ ว่ามันยืนนิ่งเลยวะ เห็นตรงไปตามแบบที่วางไว้ อ๋อ กูรู้แล้ว
Why
กูทำผิด
อ้าว แล้วต้องทำไงอ่ะ
แก้แบบ ไปแล้ว
แล้วของมันจะไหลลงมาไง
นี่ไงตาม copper
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดอะไรอีก
กดแชร์กดที่อะไรทุกอย่างที่กดได้กดให้หมด
ใช่ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับไว้เจอกัน EP หน้าครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บ๊ายบายครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึงตึงตึ๊ดตึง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 ตึ๊ดตึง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